ซาจุเลยไอ้งารานซาจุเลย
អូឡើងពីរ
ไปเที่ยววะ
លហៈ
ไปเที่ยวนะ
สวัสดีจ้าวันนี้มาเจอกับ ช่องยายเพ็ญอีกแล้วนะคะวันนี้จะพามาดูไอติมจะพากินไอติมสักแท่งหนึ่ง ไอดาไม่อยู่ทีมงานไม่อยู่ค่ะจะเอาทีมงานตัวนี้ อาจารย์เอ ยิ้มอย่างเดียว ขอกินสักแท่งหน่อยสิ เออ ขอยายกินสักแท่งหน่อยจีติมเอ้ย
អូនទងរ
เห็นกล้องแล้ว เห็นกล้องแล้ว
อาจิมเอ้ย
จะเอ
ติมเอ้ย
จะเอ จะเอ
เม็ดโอ้ยเตะงวนตะปัวละ งวนตะปัวละ
ចេះចុះទៅក្រមណោះនៅតែលើ
แก้มหนักมากเลยอ่ะดูดิดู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  ไอคนนี้ไอคนนี้เป็นน้องนะคะ เป็นน้องน้องไอด้าค่ะ
หมดเยอะเลย
น้องไอติมเป็นน้องของพี่ไอด้าค่ะ ไอคนนี้ลูกผู้ผู้น้องไอคนนั้นลูกผู้พี่
องดีหลังว่าให้ของดี
อาจารย์เอ๊ะ จ๊ะเอ๊
อันนี้ประมาณแค่นะ
อ่า
เออออน
ทวนทวนทวน ไม่ได้ไม่ได้หนัก ยายทวดมานั่งบนตะนี่ก็ได้ตัวยายทวดจะไปนั่งอะไรอยู่นู่น
เดาดิ
นั่งตรงแต่ไอ้มดมันตอมมาแหละตรงนั้นอ่ะ
อย่างนี้จะเรียน
อืมเมียนเต้เมียนเต้เฮยเริ่มดี ติม
เต็มจ้า
ไอติม
เต็มจ้า
ไอติมเอ้ย ติมจ๋า มือตุยกรมไปหน่อยทัดตัดตุยกรมนึกมือตุยเซยยายตูดไอ้หน่อย ไปยิ้มใส่ยายทวดเฉยเลยทางนี้เรียกไม่มา
เจ้าเอ้ย
จะเดา
เดาเอ้ย
เราเรา
เรียกเอ้ยมันระงับสิ
ติม
อาทิตย์
ไอติมเอ้ย
มันอายุหลังจรันชนำเฮ้ย บาลมก็ เรียบบ้าน
อารมณ์เรียบอยู่ร้อยเราชอบเรียบแล้ว
อย่ามีเรียบสมัยบอกก็ยังเรียบ
แต่มันดิ้งอิงจะนะโอ้วิลองละอันไม่โคแห้งแต่เลิงมันนะ
ลองปิ้งเลย
ลองโอยไปแตน
ไปอันมือทาปากบาจุกมวิแห้งแต่เลิงกิสกิสกิสปู
อ๋อมือเท้าปาก
ตามได้ตามมือ
เอาแพ็กกินบ้านโรนมอ้อยดิ
แผดอ้อยทำมาเรียบหลอดเรียบหลอดตุยตุย
อืม
เป็น มีใด มาหลอด จะยูโรก็เจ็บ ใจตามได้
พูดนะ อะไร ยายน้องตุ๊กตื้อ
น้ำฟ้า เจาะเวียมซีนะ ก็เลยด่าน้องๆมือก็
เจ้าอย่าป้อน
จับรวง <laughs> บีบด่า
ไม่ได้เพียงเศร้าสิบายยังมีมีหนูนะไม่มีบาง
จ้า
ค่อยเวียดสโก้มสิ
โอ้ยชมนางฟ้า
น้ำฟ้า
อิงฟ้ากับนางฟ้า
น้ำฟ้า
ไอติม
ตู้แต่รุ่งจะเกิดมันเนี่ย
อืม
ไอติ
มันจะเกินเป็นวะ
ม
แต่อมปอทำนี่ระปื้จึงมีมีอิงฟ้าได้
เออมือตัวยังกระปูจึงอิงฟ้า
อืม
กินมือเฉยเลยเว้ยเฮ้ย กินมือเฉยเล
แคบ
ย
แคบ อืม
ไอ้ดาวิเด้งลิงกล้องไหน
แคบ
น้ำคะเนตัวติงอ้อยนี่
ตัวมือกี่
มือตู้
สว่าง
ธรรมดาตะบังแต่เขาก็ทำได้
แต่วันนี้เขาไม่เมา
โอ้เหรอ
ไม่เมากลับมา
เฮ้ยมันผิดปกติ
ใช้เข้าเข้าพรรษาแล้ว
เออเออเออ
แต่เขาอยู่ไง
มันมันใช่เหรอถึงงั้นอ่ะ
เขาตื่นมากินตั้งแต่เช้าได้ไปแตนเขามีของเขาไงทีกระมุกที่ก็
เป๊ะเลยเหรอ เป๊ะจะหน่อยนะ
อืม
ไปอาบน้ำแล้วนนนนกำลังจะไปอาบน้ำ เย็นแล้วอาบน้ำก่อน
น้ำลอยเลยนะบ่มบ่
มันอร่อยเหรอคะ <laughs> กินมือ มือในเงือกตกปรำได้ หลับน้องไผ่
มันขาดหลับพ่อเนี่ย
กักตัว กักตัวอีกสิบวัน
อาจิอิอะไรยายยายเนาะโมฮอยาย
กักตัวเนี่ยนะ
จะกักนมเตียวบงตอย
นี่เนาะตาใจห้อยบ่
ตายจะจะเอกว่ามันดี
ตากิทานโนติดมาไงจะเอกดอกไงเออ
อืม
ตาตะกะมีเนาะ
จ้ายาย
ตาก็น้อยเนาะยายก็น้อยเนาะหอย
อยู่ยายมุงไงเนี่ย เกิดพูด้
ตีมเอ ยตีม
มือจ้าเนาะในโรงพยาบาลนะบานอยู่เกิดเกิดพูดจังแต่ละอู้
และไอ้เจ้าดังอ่ะ เขาเรียกตัวตอนไหน
ยังไปตรวจร่างกายไม่ผ่าน
ฮะ เราสมัครใหม่เหรอ
ใช่ยังยังเสี่ยงเป็นภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจ
เออ
ดาวที่ได้นะเวียเวียหนักที่คลาดยังเทิมมานะ
อืม
ที่ก็เลยอันยังตัวสมัครแบบอันนี้อ่ะอ่ะอ่ะมันทวนละ ฮ
อาจารย์เอ
ี ฮี
แล้วแล้วเราจะไปสมัครที่ไหนต่อสิเนี่ย
มันเองน่าจะชลบุรีแหละพี่แพทให้ไปอยู่แถวนั้น
เออก็โล่งมือใครบาน
แถวชนชนมีบอเอกชนเจริญ แต่เสียดายคน
สมัครกับพยาบาลเนาะ
เต้ผู้ช่วยตำแหน่งผู้ช่วยนะ
เออก็นั่นแหละลองดูแถวบ้านเราไม่มีเหรอ
ที่ไม่เปิดรับสมัครเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียดายของกรุงเทพมายังมันีไปแตน
ต มจะเอ ตีมเอ
ไปแค่ละมาหมื่น้แปดนะ
ย
หมื่นแปด
จะเอ
จะแกเราทมทมลืนเลย
แกยืน
นะ
จะแกจะยืนไหมเนาะทุ่มลืน
อะโมโม
ทุ่มลืนสาง
จะเป็นนาเป็นไหนเหรอ
ทุ่มลืน
ทำไมเดินดู
มีทุ่มลืนนะ
แต่ราโทยเวียไปจำได้ดูนี่
มีทุ่มลืนสาง
ดูมันตัวโตมากเลย มันมาถึงมันแบบโมดาเลยกินได้บอลเนี่ยพงมินิเพอตึเอ้ย กะละมัง มาถึงมันนอนเลยนะมัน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 นอนแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ย ประมาณกิโลอะพี่เต้
ดึงประมาณ
จะเอ จะเอมันยิ้มเก่งเหมือนพี่มันเลย อันเนี้ย เนี่ยมันยิ้มเก่งเหมือนพี่มันเลย
โอ้ยเสยเยอะ
ไอติม
แต่เอ แต่เอ
เสลงถมหัว
แต่เอ
อืม
จะเอ จะเอ เออ
อมสลม
แล้วพอพออาจจะเอดูดูตัวจะกันกลายนะ จะเอ
มันมีความสุขจังเลยฮะ
จะเอ เคยแต่ใหญ่นี่แววโรแต่ใหญ่เนี่ยนะ
มันมีความสุข เสียได้กี่เดียอยู่กินมันยุง
เต กอดบานโอ้ยตัวก็ยังไม่บอยเลย ยังมีบอยเลยโอ้ย
อย่างหนึ่งตัวฝึกโน <laughs> บอดคนกระเมงหลังคอน โป้แต่โกนกี่ จ้องโป้แต่โกนกี่จำมั่มน่ะ
เอาพงพยาบาลไปชอบโปตะโกนกินเจมโกนกินเจ้าหอย ยังกอลอาเจว
แต่มันเต้นแต่มันเต้นในวิเลียแบบวิเลียกลกระเมงยุมใช่พอแต่พยาบาลโต
กอล กอลอมลิ เจวโนมีเรามาทำบานโปโกนอ่ะมันน้อง
พอแต่พยาบาลโตโปปุ๊บบัดยุมเลยได้เวีย
เราเป็นพุ่งยุมยุมแต่พงพยาบาลโปตัวก็บัดจิบแต่ละคน บ่แม่ลุงเรื่องอ้อยเมมติ้นมันเมม โอ้ประกับเฮ้ยโอ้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  ติมเนาะประกับบ่ติม ไอติมเอ้ยจะความแล้วเหรอลูก ตึงเอาตึง
ตึงบ้าน
เอาเอาเอาตึง
ตึงมันตึงนั่น
เอาจึง เอาเอาตึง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 หนึ่งดอกปึ๊บเอ้ย
เออ
อะไรวะมันตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ โอ้ มันจะกินมือจักหมดเลยนี่ เอาเหาะ
เอาเข้าแบบทั้งห้านิ้วเลย
เหาะได้ต้องเอาเลยปรำใดเลยเนาะปรำเรียมนะ
แซ่บ
เอ๊ะ ดาวเลียเฮ้ยดาวเลียเฮ้ย
ฟองกุยกี้น่ะตัวเด็กเจ้ยม
เอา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 
มันเป็นไง โอ้มันเป็นไง
นั่นนั่นนั่น
นี่